ขอบคุณทุกท่านตี้เป๋นห่วงนะเจ้า สมศรีก็ไปหาหมอมาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะไป ต๋อนพรุ่งนี้ต๋อนเจ๊าไปตรวจเลือดเจ้า เปิ้นจะตรวจเลือดต๋อน 8 โมงเจ๊าเนาะ สมศรีไปมาแล้ว วันนี้เปิ้นก็ตรวจ เปิ้นเจาะเลือดตรงมือสมศรีไปตรวจแล้วแหละ เพราะว่าเลือดมันจ๋างหรือบ่จ๋างอะหยังเอี้ย เปิ้นตรวจแล้วมันบ่มีหยังเกิดขึ้น แต่พรุ่งนี้อะเขาจะตรวจอีกทีนึ่ง ต๋อน 8 โมงเจ๊า สมศรีต้องไปเถิงก่อน 8 โมงเจ๊าเจ้า อันนี้ปั่นหมูจะเอาไปทำ เปิ้นฮ้องหยัง ฝรั่งเปิ้นฮ้องแหนมเนืองอีกอะ คุณสามีเปิ้นออกหัวคิดมา ว่าหื้อทำจาอี้ สมศรีก็ทำหื้อเปิ้นเจ้า อันนี้แผ่นแป้งโรตีของคนแขกอะ ของอินเดียน่ะ ของแขกอีกอะ ก็มีขายทั่วไปเนาะ สมศรีก็จะตัดให้มันเป๋นแผ่นสี่เหลี่ยมเจ้า เสร็จแล้วก็เอาหมูตี้เฮาหมัก เฮาปั่นตะกี้อะ มาใส่ ใส่เป๋นจั้นเป๋นจั้นนะเจ้า หมูตี้ปั่นก็เหมือนกับปั่น เปิ้นฮ้องหยัง เหมือนหมูหมักนั่นแหละเจ้า เหมือนเฮาหมักต้มจืดนั่นแหละ เพียงแต่เอาไปปั่นให้มันละเอียดเฉยๆ สมศรีก็ใส่สามเกลอลงไป แล้วก็ใส่ชูรส รสดี แค่นั้นแหละเจ้า ใส่เกลือ พริกไทย ก็ทำเป๋นจั้นเป๋นจั้นเจ้า ทำไปเรื่อยๆ ทำประมาณสักสามสี่จั้น นี่แหละคนตี้ พอคุณสามีกิ๋นอาหารไทยได้ เฮาก็บ่ฮู้จะเยียะหยังหื้อกิ๋นเนาะ แต่คนตี้เปิ้นสามีเปิ้นกิ๋นอาหารไทยบ่ได้ เปิ้นก็เยียะคนเดียวเปิ้นเนาะ ฝรั่งบางคนเปิ้นทำอาหารคนเดียว แต่อันนี้เฮาก็ต้องทำหื้อเปิ้น กึ๊ดตลอดเวลาว่าจะทำอะหยังหื้อกิ๋นนี่นะ อันนี้ก็มาตัดเจ้า สายต๋าสมศรีนี่จะบ่เต้ากั๋นเนาะ สายต๋าจะลำเอียงหน่อยนึ่ง <laughs> สายต๋ามันตรงอะ หันก่อ เดี๋ยวทำถูกใจ๋เปิ้นก็จะบ่น ฮ้องเปิ้นมาเยียะเจ้า เปิ้นผ่อคลิปตี้ไหนบ่ฮู้มา หื้อสมศรีทำ สมศรีก็ทำต๋าม ฝรั่งเปิ้นฮ้องแหนมเนืองอีกอะ สมศรีก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นเจ้า สไตล์ฝรั่งเนาะ เปิ้นทำคลิปมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาไม้เสียบ แล้วก็ตัดเจ้า หื้อแกตัดเลย ต้องทำหื้อสูตรเป๊ะๆ ปู้นน่ะ ทำเป๊ะก็บ่ได้ <laughs> ต้องทำต๋ามคลิป เสร็จแล้วก็เอาไปย่างไฟ 200 องศา ย่างเมินเหมือนกั๋นเจ้า อันนี้น้ำจิ้ม มีพริก มีกระเทียม มีมะนาว แล้วก็น้ำเปล่า น้ำป๋า น้ำต๋าลเจ้า อันนี้ย่างเสร็จแล้วหันก่อ ก็ประมาณนี้นะคะ
Yeah.
ข้างในมันก็ไม่กรอบ มันสุกแต่มันไม่กรอบ
Look.
ฮะ
Look nice, huh?
I think okay.
I also think okay.
Taste first before you put salt. How pork taste? What do you think? The pink.
I think it tastes okay. Good with the sauce.
Okay.
You try, hon.
You taste, you eat, you eat. Don't worry.